เดี๋ยววันนี้มาดูการดัดโช้คแผงคอ ของรถ Honda Wave 110i LED กันนะครับ คันนี้ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้น ตอนแรกเดี๋ยวเราดัดหยาบก่อน ดัดหยาบด้วยแล้วก็ดัดแนวแกน โช้คแผงคอกระดัดหน้าไปพร้อมๆกันเลยครับ จะว่าเยอะก็เยอะนะจะว่าไม่เยอะก็ไม่เยอะคันนี้ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอเราดัดกันอยู่4อย่างครับ4อย่างนี้คือจบเลย เริ่มต้นจากแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบก่อน ฉากของโช้คกับฉากของแผงคอเดี๋ยวดัดทีหลังนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบเนี่ย มันต้องดัดไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็มันต้องได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันด้วย เพราะว่ามันใช้ center ร่วมกันอยู่นะครับ อันใดอันหนึ่งได้แต่อันใดหนึ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องได้ทั้งสองอันครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูดิ ว่าที่เราดัดสักครู่เนี่ย มันเป็นยังไง รัดหน้ามันมาไหม ใกล้ไหม ฉากมันเป็นยังไง แนวแกนโช้คแผงคอเป็นยังไง ฉากข้างซ้ายเป็นไงข้างขวาเป็นยังไง เวอร์เนียเท่าไหร่ ได้ค่ามันไหม บนล่างฟ้างเท่ากันไหม ถึงมันได้ฉากแล้วก็จริงอะแต่ต้องเอาเวอร์เนีย recheck อีกหนึ่งรอบครับ แกนแผงคอเป็นยังไงได้ฉากไหม ถ้าเราวัดฉากแล้วมันได้เป๊ะเลยแต่ว่าเอาเวอร์เนียวัดแล้วบนล่างไม่ได้มันได้ไม่เท่ากัน แสดงว่าเราพลาดจุดไหนจุดหนึ่งแล้วต้องกลับไปทบทวนใหม่แล้ว เรารู้แล้วทีนี้ว่า อะไรเป็นยังไง ฉากของแกนโช้คไม่ได้ข้างหนึ่ง อีกข้างได้อยู่ ฝั่งหนึ่งไม่ได้ จับทางครับนิดนึงมันหุบเข้า ต้องกะน้ำหนักมือดีๆนะครับ เวลาเราวัดอ่ะ มันนิดเดียวครับ เวลากดไม่ต้องกดเยอะนะครับ กดเยอะมากเดี๋ยวมันเกินอีกเพราะเรา วัดดูมันอยู่ประมาณสักมิลเดียวเอง ถ้าเกิดเราไปกดมันเยอะเกินเดี๋ยวมันก็ ต้องมาจับหุบอีกอยู่เนี่ยแหละหลายรอบครับเดี๋ยวเรามา ลองวัดกันดูซิว่า ดัดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไง นี่ระนาบมันหนีไหม ฉากมันได้ป่ะ เพราะว่าเราดัดฉากนะก็ต้องเช็คฉาก เช็คฉากก็ต้องเช็คเวอร์เนียด้วย จะได้รู้ว่าระยะมันเป็นยังไง เช็คฉากเช็คเวอร์เนีย เช็คระนาบไปพร้อมเลย แต่อันนี้มันไม่ยากเท่าไหร่ครับ ง่ายๆทั่วไป ระนาบยังไม่ได้นิดนึง ไม่แน่ใจวัดใหม่นะครับ เอาให้แน่ใจก่อนนะครับแล้วค่อยดัดผิดทางมันจะเสียเวลาดัดคืนอีกครับ ต้องจำให้ดีด้วยนะครับบางวันผมก็สับสนเหมือนกันนะ ข้างซ้ายหรือข้างขวาแน่ จริงๆแล้วผิดมันก็ทำใหม่ก็จบครับแต่มันเสียเวลานั่นเอง กลับไปกลับมาไม่จบมันไม่เสร็จไม่สิ้นที่งาน เราดัดผิดไง ผมนี่ประจำเลยดัดผิด อ่ะมาเดี๋ยวเรามา ลองเช็คกันดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่า มันประมาณไหน เวอร์เนียเนี่ย สำคัญเลยว่าเรา ดัดไปวัดไปเช็คไปต้องคอยเช็คไว้ครับอย่าให้มันหนีไปไกล หนีไปไกลมาตามแก้อีก ระนาบมันยังไม่ได้ครับนิดนึง ก็อย่าลืมระวังแนวแกนโช้คแผงคอด้วยนะครับดัดระนาบ สองอย่างนี้มันคู่กันอยู่ครับคอยจะพยายามหนีอยู่เรื่อยเลย อ่ะเดี๋ยวเช็คดูดิเป็นไง ฉากนี้ไหม แนวแกนโช้คแผงคอเป็นยังไง ฉากของ ฉากฝั่งซ้ายฉากฝั่งขวา เดี๋ยวมาเช็คฉาก ของแกนแผงคอด้วย ถ้า แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของแกนโช้คได้แล้วก็เหลือ ฉากของแกนแผงคออย่างเดียวแล้วครับ ได้ฉากของแกนแผงคออันนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราก็มารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งอย่างครับหนึ่งรอบ นี้ ดัด ฉากของแกนแผงคอนะครับ เวลาที่เรากดจะกดมากกดน้อยกดแรงกดค่อย มันขึ้นอยู่ตอนที่เราวัดไว้ทีแรกนะครับ ถ้าเราวัดดูแล้ว มันเป็นนิดเดียวก็อย่ากดเยอะนะครับ ถ้ากดเยอะเดี๋ยวต้องมากลับหน้าดัดคืนอีก ก็ถ้ามัน ได้ฉากแล้วเดี๋ยวเราก็ มา รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันเลยนะครับ ได้ฉากแล้ว โอเคครับผม ฉากได้แล้ว เวอร์เนียร์ได้แล้วฉากหน้าได้แล้วโอเคครับสวัสดีครับ